ทำไมเดี๋ยวนี้พ่อขอเก่งยืมเก่งอะไร เนี่ย ฮะ ตอนนี้ตัวหนูจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
อ๋อ ก็หนูมีตังค์เยอะปะล่ะ
กล้าพูดเลยเหรอ อะไรเหรอพ่อหนูก็จะเก็บไว้ให้มันเป็นก้อนแบบเอาไปซื้อบ้านอะไรปะ
อืม
โว้ยพ่อแล้วก็จะเก็บไว้ซื้อ ไอโฟน เนี่ย เหมือนพ่อคงไม่ซื้ออะไรให้แล้วมั้ง
อืม
เนี่ยแท็บเล็ตอะไรเนี่ย จนหนู ซื้อเองเลย
อืม
อุตส่าห์จะเก็บได้ตามใจที่หนูชอบเลยนะ แต่พ่อดันไม่เอาซะก่อนน่ะ
ยืมไม่ได้เอายืมก่อน
นี่มันคือคำว่ายืมเหรอ
ใช่ ก็เดี๋ยวก็คืนให้
จริง
อืม
หนูอยากให้รู้นะว่าเอาไปให้ใครอ่ะ
อ๋อจะเอาไปให้ใครล่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรพ่ออาจจะอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
อ๋อ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้คืนนะ
ฮะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวใช้คืน โอเคนะ
จ้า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 เรื่องมากอีกแล้วพ่อ